มาอัปเดต คาเฟ่ฟินแลนด์คาเฟ่สวัสดีครับผม
วัน
รู้ข่าวว่าได้ฉีดแล้วใช่ไหม งานวัดแหมหมอลำมาลงแหมยังไม่รู้ไม่หัวเนาะ <laughs> อุ้ยเสร็จแล้ว
ยังระวังหัวเด้อย่างอะไร
ไม่เสร็จ
อุ้ยเสร็จแล้วเหรอนี่
รู้แต่
ต่อร่างไหน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ว่าก็เปลี่ยนไปเยอะอยู่นะจากตอนที่เรามาตอนแรกอะ
นี่ไงมีบัวมีอะไรมาแล้วนี่เห็นไหมนี่คุณอ่ะ ขึ้นบัวแล้วนี่ ป๊าด ไปละ
ป้า
ห้องน้ำแบบ luxury มาก
ใช่ไหมป๊าด
นี่ของแท้สีเหี่ยวพ่อ
อัปเดตคาเฟ่ฟินแลนด์คาเฟ่บอกเลยว่าขนมเค้กที่โพสไปน่ะ
แค่น้ำจิ้ม
รอ เค้กที่อร่อยที่สุดในเมืองรอมที่อยู่ที่นี่แล้วรอดูเลย
ขอสักห้องได้ไหมอ่ะ
โอ้ยอ๋ออันนี้คือวางบานเหรอ
ใช่
อยู่ด้วยนะ
แชนเดเลียนำเข้าจากอิตาลีจะมาห้อยตรงนี้
โอ้
มูลค่าเกือบ700,000
โอ้
บอล
บอน
ไม่
อันนี้คือเป็นสีเขียว
อ๋อกวา
นี่เป็น
ทั้งหมด
อยู่
เคาน์เตอร์นะครับก็อันสีมันเฉย
ยังไม่ได้ขยับเข้าไปใช่ไหม
นึกว่าจะเอาสีเขียว
ใช่มันยกได้นี่
อย่าไปพ่นสี
อันนี้ยังไม่ได้ขยับเข้าไปถูกไหมคะหรือว่าวางไว้ตรงนี้เลย
ตั้งตรงนี้
เห็นบอ
ทางงานที่ไม่เห็น
ว่าเป็นยังไม่ต้องอบอุ่น
จะอบอุ่น
อันนี้ทางออกห้องน้ำใช่ไหม
ใช่
ห้องน้ำหรูหราไฮโซ
โอ้ย จะได้ไปที่บอกคอนแกนมันก็ได้ไปเลยมัน
เนี่ย เอาหมอวางสาม
กันนี้เลยแล้วร้านอะไรนี่
โอ้ที่ตรงว่าอยู่นี่เลยเป็นหมอ
ก็ตอนนี้ยังไงก็ต้องอยู่ตอนนี้
แต่เสียงเราไม่ได้นอนที่นี่
อุ้ยเราอะไรมาแล้ว เราอะไรมีหรือยังนี่
ยึดแล้วยึดแล้ว
มียังไม่ได้ใช่ไหม
ยึดแล้ว
มีอันนี้จะเป็นมุมถ่ายรูปแบบว่า signature ของร้าน
ใช่
แต่ว่ามันจะมี chandelier ด้วย
chandelier ที่ บอกเลยสั่งทำเครื่องใหม่ทุกเม็ด
นี่เหรออันนี้แปลน
คือ
เออนี่ไงแปลนชั้น3ไม่ใช่เหรอนั่น
กาแฟไม่ได้แพงนะแก้วละ50-60แต่มาถ่ายรูปกับ chandelier หรูๆได้เขาไม่ได้ขายแพงเขาขาย
เอาอยู่แค่ เอา
กาแฟแก้วละ 50-60 บาทแต่ว่า chandelier
กันเอง ใช่ chandelier เป็นล้าน
เป็นล้าน
อันนี้เราไม่ได้ขายเอากำไรนะคะเราขายเอาสังคม
โอ้โหเลย
ใครเอาหนาไปเลย
เอาแต่ขายเอากำไรกับต้องแก้วละร้อยดิ
ใช
ใช่
่
80ขึ้น
นี่ไงบาร์เทนเดอร์สาวนี่ไง
นี่ของแท้
อยู่ในรถตู้ก็เป็นบวมกับประเด็น เป็นบาร์เทนเดอร์
ให้เป็นทุกอย่างอยู่เนี่ย
ก็ต้องมาแต่ง character
อันนี้ชั้น 3 อันนี้คือจะเป็นแบบว่า
ทำหลายๆอย่าง
มีดนตรีสดตอนกลางคืนด้วย
เป็นนั่งชิลอะไรก็ว่า
เป็นนางชิวมีดนตรีสดจะมาขึ้นพี่น้อง
กว้างมาก
อันนี้คือโต๊ะเหรอหรืออ๋อที่ตัก
ที่ตา
เพราะมันบ่เปิดต่างๆเลย เพราะมันบ่มีอากาศ
อันนี้คือไฮไลท์ไฮไลท์
เราไปดูไฮไลท์ดีกว่าครับ
พี่เดี๋ยวมาดูไฮไลท์
ไฮไลท์ประตูเปิดได้กัน
ไฮไลท์ของร้านเราก็คือตรงนี้จะเป็นบาร์ อีกอันหนึ่งที่ไม่ใช่บาร์กาแฟนะคะ จะเป็นบาร์แบบแอลกอฮอล์แล้วแบบ บาร์เหล้าบาร์เหล้า พูดไม่ชัดนิดนึงเขาให้หมด
คาเฟ่แอนด์บาร์
ใช่เนี่ยตรงนี้ก็จะถ่ายรูปสวยมากเลยนะ
ตัวนี้สวย
ตรงนี้มันเป็นสีเขียวเพราะว่าเขายังไม่ได้ตกแต่งเฉยๆแต่มันจะเป็น feel แบบ
โอ้โห นี่เรามองเอา
กลัว ตอนนี้ก็จะเป็นสีกระจก
อันนี้อะไรครับบอลข้าง
อะไรนะหอพักก็
หอเหรอหอพัก
ของที่จะเช่าจากโรงแรม
ตรงนี้แหละที่เราจะจอดรถด้วยตรงนี้
อ๋อ เช่า
ใช่
เมื่อไหร่เขาสิมาเหอะจังหวะที่เราเครื่องบินลงพอดี
ก็เดี๋ยวเราดูไฟเลย ดูไฟจริง
ท่านเขายืนขึ้นมาในผลทำมาได้นี่ไกลมากเหรอ
เครื่องบินจะลงตรงนี้พอดีนะพี่หนุ่ม
เครื่องบินอยู่นี่นั่นสนามบินข้างบน
มันมีแอปบอกอยู่แล้วว่าเครื่อง
สนามบินอยู่หลังบ้านเราเนี่ย
ตัดลงตรงนี้ตลอดเลย
บินลงยังไง
เอาบ้านเขา
สวยเลย
มีบ้านเขาอยู่ห่างกันน่ะ
ถ้าใครที่มาช่วงเย็นแล้วมาเจอจังหวะที่เครื่องบินกำลัง
เกี่ยว
landing พอดีแล้วแบบว่าแสงพระอาทิตย์กำลังตกไหมแล้วก็เป็นมุมโตแล้วก็มีแก้วค็อกเทลไปแบบเนาะแต่เลิศ
สวยนะเนี่ย เรือ
สวย
พกซองเบาๆ
อัปเดตงานล่าสุดของฟินแลนด์คาเฟ่นะครับ ฟินแลนด์คาเฟ่มาสู่เขาฟินแลนด์อุ้ยนี่ไงบัวเสร็จแล้วนี่สวยมากกำลังเก็บรายละเอียด งานมันเป็นงานละเอียดงานแบบสไตล์ฝรั่งพี่น้อง
มันเป็นบาร์จริงจังเลยนะนี่
บางจัง
ก็คืออันตอนนี้มันก็จะเป็นแบบว่าช่องที่แบบว่าเอาไว้ใส่
เฉพาะค่าบิวก็ หลายล้านเลย
อันนี้เป็นช่องมันจะเป็นช่องเป็นช่องแล้วก็เป็นไฟแล้วก็จะมีเอาไว้ให้ใส่เหล้าใส่อะไรเงี้ยเป็นช่องเป็นช่องไป
ผู้จัดการนะครับ
ยังไม่เสร็จ
ผู้จัดการโกกิ
แต่ว่าตอนนี้ให้เดี๋ยวบอก
มันเป็นเสียบดังเนาะ
ไอ้บิวอย่างนี้แหละ เหมือนบ้านบิวยโสแหละตอนที่ทำใหม่ๆอย่างนี้หมดเลยจะแสบต่างเลย
พี่หนุ่มเจ้านี่
แสบว่าอย่าง
ฝุ่นบอก
ไอ้ไม้
เขียวๆนี่แหละ
ใช่
แล้วก็
ตอนบ่ายก็ จะมีแบบ
ใครอยากฟังเพลง taste ดีบรรยากาศดีวัยรุ่น
ตอน
taste ดีมาที่นี่
เลิศ
ชั้น3ต้องมาชั้น3ของฟินแลนด์คาเฟ่
ใช
ไม่ต้องไปพูดเยอะนะมันเป็นบาร์ลับ
่
ว่า
เป็นบาร์ลับ
เฉพาะคนรับมาใช่ไหม
ใช่เพราะว่าทำอะไรก็คือมีหมองอยู่เลย
บอกกล้าปลูกพี่น้องเพราะนั่งได้แค่10 ตัว
นั่ง
เฉพาะคน taste ดีเท่านั้น
มันนั่งได้แค่ 10 โต๊ะก็โปรโมทได้ไม่เยอะ
แมน
รู้ชอบมุมนี้สวยอยู่นะ
อันนี้คือไฮไลท์ของร้านเลย
เกิดเลย
อ่ะหอดไปนี่ มันหอดบ่
แล้วไปเบิ่งห้องน้ำเนี่ยห้องน้ำสวยแห้ง
ห้องน้ำของหมอ
ห้องน้ำคือบอกเลยว่า
อันนี้ออกอะไรของข้าสิ
สวยมาก เป็นคนที่ชอบแบบว่าไปร้านคาเฟ่หรือว่าร้านอาหารที่มันแบบห้องน้ำสวยอ่ะเพราะว่ามีความรู้สึกว่าแบบ
อันนี้ของบัว
คือถ้าห้องน้ำมันสวยมันสะอาดแปลว่าเขาใส่ใจแล้วก็แบบ
แมนเขาใส่ใจลูกค้าด้วย
ใส่ใจแบบความสะอาดสะอ้านอะไรอย่างเงี้ยถ้าห้องน้ำมันดีทุกอย่างมันก็จะดี อันนี้ความคิดเรานะ
ห้องน้ำน่ะ บอกเลยหลับได้เลยแหละ
มันหรูมาก
พาร์ทมือเปิดร้านที่ผมอยู่มัน
ไม่มองอยู่
อุ้ยสวยอ่ะ เป็นหลืบเป็นหลืบอยู่
อันนี้ยังไม่ทาสีนะครับผมอันนี้เป็นสีของไม้ที่ว่า
ใช่ไม่
มา
ร้านเราไม่ใช่สีเขียวนะร้านเราจะเป็นสีขาวสีเงิน clean clean ทองทองอย่างเงี้ยแหละ
built-in เฉย แมนครับ เดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วจะเห็นสีที่ชัดเจนกว่านี้เนาะอันนี้เป็นสีใหม่ที่เอามาบูใส่เฉย
ใช่ สมมติว่าร้านเราถ้าเกิดว่าเบื่อขายกาแฟแล้วอาจจะเป็นคลินิกก็ได้
ฮะ
อนาคต เพราะว่าทำเพชรเผื่อแล้ว
ทำช่องไว้เผื่อแล้ววันนี้
ไม่ทำอาคารแล้วเผื่อเป็นคลินิกก็ได้จะมีไหม
โอ้ย มีโถยืนด้วยเหรอคาเฟ่อะไรนี่
อันนี้รู้ไหมเนี่ยเป็นอันนี้คือได้พี่น้อง
คาเฟ่อะไรมีโถยืนด้วยเหรอ
มี
โอ้โหลงทุนมากห้องน้ำชายหญิงเวอร์
ดูบัวสับไหมข้างบนบัวสับไหม
ห้องน้ำชายหญิงเวอร์
อันนี้ของน้ำไส้ของน้ำยิ่งฟังหุ่น
อันก็จะเป็นกระจกให้ถ่ายรูปมันเนาะเป็นกระจกกันบ่
อันนี้ประทันแล้ว เมียน ถ่ายรูปแล้วก็จะมีอันนี้ตรงนี้ข้างในตรงนี้
ต้องมีกระจกนะ
อืม
มันยากเนาะ
ประตูกันบ่ ได้อยู่
ได้หมดได้หรอ
ปาด ดูถ่ายวิวอย่างนี้ มันดูใหญ่เออเออเออ
งานละเอียดเด้อ
หน้า ร้านก็จะสวยมากนะนี่หน้าร้านต้องทำเป็นแบบมันจะแบบ
ใช่
เป็นฟิลยุโรปอยู่
เป็นพัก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 
ตอนนี้ก็จะทำใหม่ใช่ไหม ทางเชื่อม
ทางเชื่อมของถนนและนี่ โอเคนะครับฝากด้วยนะครับผมสำหรับฟินแลนด์คาเฟ่อัปเดตล่าสุด ตุลาคมเปิดตุลาพี่น้อง อีกกี่เดือนวะกันยา ตุลาเปิดตุลา
เดือนหน้าเดือนหน้า
พฤศจิกาใช่ไหม ตุลาไม่ทันนะว่าเราตกแต่งเยอะมาก
2 เดือน
เปิดพฤศจิกายนทำการเปิดเป็นทางการนะครับผมจุ๊บจุ๊บจับจุ๊บจุ๊บบ๊ายบาย